เฮ้ยพี่แบงค์ ไอ้เหี้ยเหมือนมีแขนยื่นออกมาจากหน้าต่าง
เฮ้ยมันเหมือนมีคนเดินตามเลยเว้ย
เฮ้ยหน้าโนอานี่ว่ะเฮียตกใจเฮ้ยทำไมหน้าโนอาเป็นอย่างงี้วะ
เสียงอะไรวะ
อ้าวโนอาถือกล้องอยู่นี่โอ้โหดอกเมื่อกี้พอนึกถึงได้ว่าโนอาถือกล้องอยู่ไอ้บ้าขนลุกเลยดิ
ถ้าได้ยินนะออกมา
เดี๋ยวทุกคนกูอยู่นี่
สวัสดีครับผมเบิร์ดพาหลอนนะครับวันนี้ผมนำคลิปล่าท้าผีของไทยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับมันจะมีทั้งความหลอนความมันความฮาอยู่ในคลิปเดียวเลยครับของไทยเราสนุกครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับชมนะครับเข้ามารับชมกันได้แล้วอย่าลืมนะฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ นี่ผมจะบอกเลยว่านี่คือคลิปของแก๊งโนอา โนอา ตั้งชื่อคลิปไว้โหดๆเลยว่า อสูรกาย 5,000 ตัว สุดยอดครับผม โนอามาคนเดียวหรือเปล่า มากับแบงค์ครับ ไปดูประวัติกันครับสถานที่ที่โนอามาเป็นสถานที่คฤหาสน์ ร้างครับที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆครับผม และสถานที่แห่งนี้มีสิ่งที่เขาเรียกกันว่ายิน ค่อนข้างแรงมากๆโอ้โหนี่คือ โอ้ยนี่บ้านร้างเหรอเนี่ย ทุกคนนี่คือคฤหาสน์ร้างที่มียินดุมากๆศาสนาพุทธเรียกผีอิสลามเรียกยินครับไปดูกันครับกับโนอาและก็พ้องเพื่อนครับผม
เดี๋ยวเราจะเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยววันนี้อยู่กันสองคน
ครับ
โนอาสุดยอด
ใช่
พยายาม
ผมชอบมาก
จะไม่ห่างกันเพราะอย่างที่บอกอะไรที่เกี่ยวกับยินอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาตรงข้ามเนี่ยมันจะแรง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไป
โน
เฮ้ยนี่ยืนอยู่นั่นไง
อะไรอะ
หลังบนระเบียง
เฮ้ย
เฮ้
ใช่เลยเป็นใส่ชุดคนอิสลามอ่ะผู้หญิงอ่ะที่แบบอุ้ย
ยไอ้ปิ๊นมึงมาดูดิเฮ้ยไฟฉายใหญ่อยู่ไหน
อยู่เป๋าหลังผม
โอเค
ใครอะ เฮ้ยไปช่วยดูตัวมันดิ
คนเหรอ เฮ้ยแต่ถ้าเป็นคนอ่ะเหมือนคนใส่ชุดไอเนี่ยฮิญาบอะของอิสลามอะ
ไอ้เหี้ย
ที่พี่บางเคยเล่าให้ฟังอะ จริงๆไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าลงได้อะทางขึ้นทางลงทางเดียวเว้ย
และยิน
เหี้ยของจริงทุกคน
เฮ้ยนี่ยังเหมือนยังอยู่เลยนะ
นี่ไม่ใช่วิญญาณด้วยนะยินนี่คือแบบมาเป็นอย่างนี้เลยเหมือนคนเลย
เจอกันสวัสดีครับ
เช็ควอเช็ควอเช็ควอ
ที่ผมเคยอ่านประวัติอะนะเกี่ยวกับยินอะ
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์
อะไร เฮ้ยเอาแล้วจุยบุกแล้ว
มันแล้วครับผม
เอาแล้วอย่าไปโกงอย่าไปเกงอย่าไปรักอย่าไปกลัว รู้สึกจะลวนหน่อย
อย่าไปโกงอย่าไปเกงอย่ามาซาเฮเฮโอเฮเดี๋ยวเฮ้ยเราไปดูทางขึ้นเลยป่ะ
สวัสดีครับ
ฟู
มาให้ผมนะครับ
ไป ข้างบนเรามุ่งไปชั้น3ไปดีกว่าถ้ามันเป็นคนน่ะยังไงก็ต้องเจอ
ให้ผี ใช่
<coughs> ใจ
มันมีสายสิญจน์ดู
บันไดเป็นไงบันไดเป็นไง
แต่พี่บางเคยบอกว่าอิสลามเขาไม่นิยมสายสิญจน์นะ
ใช่ทำไมในหนังมันมีวะ
เออเนาะ
แม่นะ
หรือมันแล้วแต่
ลัทธิป่ะแยกเป็นลัทธิ
แล้ว แลกเป็นแบบว่า เคร่งไม่เคร่ง
วันนี้ก็อยู่ชั้นสามใช่ไหมโอเค
นี่ทาง ใช่ นี่ทุกคนทางขึ้นทางลงแม่งทางเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าเป็นคนนะ ยังไงก็ต้องเจอเอ้ยอะไรเฮ้ย ทำไมพวงมาลัยมันดูใหม่จังวะ
เฮ้ย ใครครับ
เป็นไงนี่ไงเงานี่ไงนี่ไงเงานี่ไงไงนี่ไง
มีใครมาไหว้อะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ เฮ้
นี่ไง
ยแต่อิสลามมีพวงมาลัยเหรอ
ใช่ปะ เฮ้ยหัววะน่ะ
แบบนี้แหละมึงโดนทำข้าวมันไก่แน่
อ๋อเป็นกระจกที่แตก อย่าหลอน ผมอะ
ปะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้ยระเบียงแม่ง
เฮ้ยส่องไฟมันก็ไม่มีใครนะเว้ย แต่พูดถึงอะ
โหด่านฟ้าอย่างเจ๋งอะ
ระเบียงแม่งโคตรกว้าง
ใช่ ตอนที่เขาใช้งานอยู่น่าจะเป็นบ้านเศรษฐีอะ
ใช่
เฮ้ยพี่เราลองไปยืนขอบไปนี่ดิ
โหดูสเกลบ้านเขาดิ
เออยืนตรงขอบเฉยๆ
โอ้โหเฮ้ย
อ่ะทุกคน
สักครั้งว่ะ
ให้ดู
เฮ้ย <laughs> ยินเดินอยู่ข้างล่างครับเพื่อน ชั้นสองเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเวอาแป๊บนึง เฮ้ย อันนี้คือยินเดิน แล้วก็แสง โอ้โหไอ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
แสงไฟมันกระทบกับอะไรแน่เลย
เฮ้ย หนู
อุ้ยโดนเลยเมื่อกี้
อะไรพี่
มันเหมือนมีคนเดินทะลุกำแพงไปอะกำแพงเนี้ย
เอาอีกแล้ว เอางี้พี่ตอนนี้ผมอยู่กันสองคน
ใช่
ซึ่งตอนแรกอะไม่อยากใช้ความคิดไอ้นี่หรอกที่จะต้องแยกกันแต่
เออ เสียงเบา
ก็ต้องลองดูเพราะว่า ถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้ามันเจออะไรอะเราไปไม่ทัน
เสียงเบาเสียงเบา สวัสดีครับพี่พิมพ์สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ไหวไหมพี่
ไม่ไหว
<laughs> เดี๋ยวผมว่าจะอยู่ดาดฟ้า
โอเค
พี่อยู่ระเบียงชั้นสอง
ได้
โอเคปะ
ได้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวลองดูขอแยกกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าถ้าเจออะไรจะได้ชาร์จไวๆเลยจะได้รู้เลยว่าสิ่งที่เจออ่ะคนหรือเปล่า
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวพี่แบงค์เขาเดินให้เสร็จก่อนแล้วจะได้ตั้งกล้องเหมือนเดิมครับทุกคน
ฮึดเลยอ่ะฮึดเลยอ่ะคลิปโนอา
นี่
เป็นเงาไฟใช่ไหมคุณนุกูล
โอเคนะ
เฮ้ยแต่มัน
ไม่มีนะทุกคนโอเค
ตอนนี้อะไรแปลกๆเป็นผีหมดแล้วผมอะ
เดี๋ยวผมจะ ไปที่เดิม ถามว่ามันอันตรายไหมมันก็อันตรายแหละเพราะว่าเราแยกกันแต่มันก็ต้องพิสูจน์อ่ะ
โอ้ยบ้านอยู่กี่คนวะตอนที่ยังไม่ล้างเฮ้ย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 
โอเค
บางตัวขาวเห็นปะ
เฮ้ยพี่แบงค์ เดี๋ยว
เออแบงค์
พี่แบงค์หันหลังไปตรงหน้าต่างให้หน่อย หน้าต่าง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 ข้างหลัง เออนั่นแหละ มีอะไรปะ ไอ้เหี้ยเหมือนมีแขนยื่นออกมาจากหน้าต่าง
ดูผิวดู
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีแขนหรือว่าเงาวะ
และยินอันนี้แสดงว่าเป็นยินดำ ยินดำจะแบบ ทำไอ้นี่จะเฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะ
เฮ้ย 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 กูไม่รู้จะโฟกัสอะไรมันมีเดี๋ยวนะเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
เพื่อนผมอิสลามบอกเจ้าที่แรงโอ้โห
อยู่ที่เดิมนะอยู่ที่เดิม กูว่าไม่ใช่แล้ว พี่แบงค์
คุณแบงค์จะโดนแตะไหล่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
สุดยอดวะ
เฮ้ย หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างนี้ปะวะถ้าเมื่อกี้ที่พี่เข้ามาหน้าต่างนี้ปะ
จากพี่กำไรมาแล้วมาคลิปนี้ dark เลยอ่ะ คนละสไตล์กันคนละสไตล์กัน
รู้หมดแล้ว
เฮ้ยเออเหี้ยมันเป็นกำแพงนี่ว่ะ
ใช่มันเป็นกำแพง
ไม่เมื่อกี้มันเหมือนมีแขนนะยื่นออกมาจะดึงพี่เว้ย
ยื่นตรงหน้าต่าง
แต่ผมตะโกนก่อน เออ
ไอ้เหี้ย
นี่เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนู้นงั้นพี่ส่องงั้นพี่ถือเดี๋ยวผมจะไปกลับไปอยู่บนดาดฟ้าบ้าง
ได้
โอเคปะ
ได้ อ๋อโนอาอ๋อเป็นนู้นละโอเค เดี๋ยวโนอาจะอยู่ข้างบนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้โนอากำลังเดินไปไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
โน
ต้นไม้ยังหล่อหรือวะ
เฮ้ยมันเหมือนมีคนเดินตามเลยเว้ย ไอ้จะคิดในแง่ดีอาจจะเป็นเงาอาจจะเป็นเงาโนหรือเปล่าไฟฉายมันสะท้อน เฮีย ไอ้เหี้ยเอาแล้ว
โอ้เอาแล้วอย่าบอกเดินตามอีกรอบ
เฮ้ยทุกคนโนก็รู้สึก
เอาแล้ว อุ้ยผมชอบบ้านว่ะ
ไม่คือตอนที่ผมเดินอ่ะผมไม่เห็นเว้ยแล้วแต่พี่แบงค์อะทักพอดี
บ้านหลังใหญ่มาก
ใช่
ผมเลยหันกลับไปมันเหมือนมีคนเดินตามไม่ใช่เงาผมใช่ปะ
ไม่ผมคิดผมอะพยายามคิดว่าอาจจะเป็นไฟที่โนเปิดมันแล้วมันกระทบกันหรือเปล่าไฟฉายอะ
เอ้ยไอ้เหี้ยผมว่าแม่งแยกกันไม่ได้แล้วว่ะไอ้ห้องฝั่งนู้นน่ะเราลองไปดูปะล่ะ
ได้
ไปทุกคน ไป
สวัสดีครับ
ผมเริ่มไลฟ์ 3 ทุ่มนะปกติครับผมไม่ได้ไลฟ์ดึก
ไป ไอ้ห้องที่เหลือเรายังไม่ค่อยได้สำรวจเลยนะ
ห้องนี้หรือเปล่า
ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะได้ยินเสียง เฮ้ยพี่แบงค์อย่าเพิ่งขยับ เอ้ยโหย เดี๋ยวนะทุกคน
ลบหลู่จัด
คือตอนนี้ผมได้ยินเสียงว่ะ ได้ยินปะ
เออว่ะ
เดี๋ยวนะ
ได้ยินเสียงลม
เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงไหมพยายามใส่หูฟังนะนี่เห็นปะ
เมื่อกี้ได้ยิน
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ถ้าแน่จริงก็ออกมาสิ
เฮ้ยหน้าโนอานี่ว่ะเฮียตกใจ เฮ้ยทำไมหน้าโนอาเป็นอย่างงี้วะ อุ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อ้าวโนอาถือกล้องอยู่นี่ โอ้โหดอกเมื่อกี้พอนึกขึ้นได้ว่าโนอาถือกล้องอยู่ไอ้บ้าขนลุกเลยดิ ทุกคน VAR
สวัสดีครับ
โนอาถือกล้องอยู่
มีใครอยู่ไหมครับ ถ้าแน่จริงก็ออกมาสิ
อุ้ยเฮียหลอนจัดเลยเนี่ย โนอาถือกล้องอยู่
สวัสดีครับ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ ได้ยินไหม
มันเหมือนไม่เสียงคนเดินด้วย
เดี๋ยวนี้โนอาแบบ up level แบบสุดๆอะ
พี่แบงค์ ถือกล้องแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมล
ได้
หลังจากที่ไปเจอ
องใช้แบบว่าไอ้นี่เลย
ผี
<coughs> ลองใช้แบบตัวสัมมา
ที่เป็นข่าวดังอะหลังจากนั้นเขาก็แบบ
เชี่ยร้อน
เจอผีอย่างนี้ตลอดเลยอะ
ไม่ นะโมแล้ว เย็นผีสัมภเวสี ถ้าได้ยินนะออกมาปรากฏได้ยินนะ
ตาน่ากลัวจัง
ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายมาสิงกูเลยก็ได้เย็นชายตอน
เฮ้ยโนอาอีกเหรอ
เย็นชายตอน วู้
เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้ใครเดินไปเหมือนแบงค์อะ
เนี้ยมีลูกเพจคอมเมนต์มาว่ามีเธอสองคนแล้วโผล่มาหน้ากล้องเขาก็ไม่มั่นใจ
ไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้เห็นพี่แบงค์อะเดินผ่านหลังบล็อกแก้ว
เดี๋ยว
คนนึง
ทุกคนกูอยู่นี่
เดี๋ยวผมถือกล้องนะ
ไอ้เหี้ย บอกนี้เหรอ
รู้
สุดยอดบอกเลย สุด
โอ้โห
ใครจะไปยืนข้างนอกปะโถชั้นสองนะเพื่อน
เดินไปเลยตรงนี้เลยเดินผ่านไปเลย
พี่แบงค์มีพลังวิเศษเดินลอยเดี๋ยวแป๊บนึงกูไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลย
เป็นโกมินนี่น่ะ
มัน มีคนทักบอกว่าผมอยู่หน้ากล้อง
ฮะ
ก็ยังงงอยู่เลยแป๊บนึงโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วทำไมคนคิดว่าต้องเป็นพี่แบงค์วะ
ไม่ใช่หรอก เฮ้ย
แต่มันเหมือน
ไอ้เหี้ยมันเหมือนกูอยู่วะ
คือเหมือน
เดินนะมันเห็นเสื้อเหมือนพี่แบงค์เลยไง
อันนี้ใครอะทุกครั้งเลยว่ะโลอะไรที่เกี่ยวกับยินอะ
เหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแล้วมองตาแข็งมาก
โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้โนถือกล้องอยู่นี่
ก็ใช่ไงก็ตอนที่พี่เล่นพวงมาลัยไง
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ ตอนที่พี่แบงค์เล่นพวงมาลัยเฮ้ยซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่าผมมาส่องตรงนี้ด้วยนะ
เออใช่ เฮ้ยแต่มันไม่มีนะเว้ยตอนส่องอะ
เดี๋ยวพี่ผมว่าเราไปตั้งหลักก่อน เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกเลยก็ได้เดี๋ยวไปตั้งหลักก่อน
โอ้โหจบแล้ว โอ้ยโคตรมันเลยอะ ทุกคนมันถ้าจบแล้วมันจะประมาณนี้สุดยอด10 กว่านาที สุดยอดจริงๆ นี่คือโนอาครับผมอสูรกาย 5,000 ตัว กับคฤหาสน์ร้างที่มียินเดินตามหน้าโนอาโอ้โห เรามาดูย้อนหลังกันครับว่ามีช็อตไหนกันบ้าง นี่ครับผมช็อตที่แบงค์จะโดนแตะไหล่ นี่คือช็อตที่แบบโหดๆเลย และนี่ก็อีกช็อตหนึ่งที่โนอาโดนเดินตามครับ นี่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 และช็อตที่เป็นนี่ครับโนอาโอ้ยโนอาถือกล้องอยู่นะ แล้วก็ช็อตสุดท้ายที่ แบงค์เดินผ่านตรงนี้ครับ นี่ครับ ชอบมากๆเลยครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หรือถ้าใครชอบอยากจะดูยาวๆ Facebook โนอาครับผม เขาตั้งชื่อคลิปอสูรกาย 5,000 ตัว ไปรับชมแบบยาวๆได้เลยครับ ขอบพระคุณคลิปจากโนอาด้วย สุดยอด จบแล้วครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สด ผมไลฟ์วันจันทร์ อังคาร พฤหัสนะครับผม 3 ทุ่ม เป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผม อย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม ในคลิปหน้า หรือไลฟ์สด วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ